เอา อีกแล้ว พี่จ๋าพี่ไปไหนมา พาหนูไปเที่ยวยัง เอาจีอีกตัวหนึ่ง พี่ไปไหนมาพี่พาหนูไปเที่ยวไหมพี่พาหนูไปเที่ยวไหมโอ้ยคิดถึงหลายแท้ๆ ไหนไปไหนล่ะ จะลงไหมเนี่ย เธอคิดว่าเขาเขาจะไปไหนเนี่ยเธอถึงไปแชล่มแชมช้อยอยู่ข้างบนน่ะเนี่ย อันนี้ก็คือกันเนี่ยกระโดดขึ้นไปได้ก็กระโดดละ คือเข้าใจอะไรนี่ อืม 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 เอารักกัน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  พี่จ๋าคิดถึงจังเลย เอาลงมาลงมา คิดถึงจัง มาลงมา เอออ่ะ โอ้ยเหนื่อย อืม ทำไมไม่พาหนูไปเที่ยว